ขอทราบความหมายของคำว่า สักกายทิฏฐิ
อืม
ศีลพัตตปามาส
อืม
อันนี้สังโยชน์ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็คำว่าสังขารในโหมดของขันธ์ห้าผมไม่เข้าใจความหมาย
เดี๋ยวอธิลานนะ สักกายทิฏฐิกัน
ครับ
สักกายทิฏฐิทิฏฐิคือความเห็นสักกายะสักกายันตะคือความถือว่าตัวตน ความเห็นที่ถือว่าตัวตน นั้นเนี่ยมันหมดไป มันไม่ใช่แค่รูปนะ เอาเวทนาไม่เห็นว่าเป็นตัวตนเหรอ ไม่เห็นสัญญาเป็นตัวตนเหรอ สังขารวิญญาณขันธ์ทั้งห้า นะขันธ์ทั้งห้า ความเห็นที่เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตน อันนี้คนเข้าใจผิดเยอะนะ อาตมาอยู่ในกลุ่มสายปฏิบัติมาเนี่ย ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยรู้เลยว่าจุดนี้เข้าใจผิดกันเต็มเลยเข้าใจเคลื่อนจากพระศาสดาไป ไป เข้าใจแคบแค่รูป นะ แต่จริงๆคือขันธ์ทั้งห้าทั้งก้อน แต่เป็นการละในส่วนของทิฏฐิคือความเห็น นะ อ่าเป็นอย่างนี้
หมายถึงขั้น ผิวเผินแล้วครับหรือว่าละแบบชัดเจนเด็ดขาด
ยังไง
คำว่าละสักกายทิฏฐินี่มันละ
โยมใช้ไมค์พูดจะได้ได้ยิน
คำว่าละสักกายทิฏฐินี่มันละแบบผิวเผินหรือว่าละแบบชัดเจนเด็ดขาดเลยสังโยชน์ตัวนี้
เด็ดขาดในส่วนความเห็นเข้าใจความเห็นไหมทิฏฐิ
ความเห็น
อ่าทิฏฐิทิฏฐิทิฏฐิ จำไว้ทิฏฐิคือความเห็น เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ สมบูรณ์ด้วยความเห็น ความเห็นในความเป็นสักกายะหมดไป แต่สักกายะสักกายันตะยังไม่หมด หมดในส่วนความเห็นความเห็น <laughs> ตอกย้ำความเห็นนะ ความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนเนี่ยหมดในเรื่องของความเห็นผิดตรงนี้ นะ อ่า แต่ความถือว่าตัวตนเนี่ย มันคือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ มันคือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาตรงนั้นเนี่ยมันยังละไม่หมด อ่าต้องใช้ปฏิปทาตัวนี้ นะแต่ตัวนี้เห็น ละความเห็น ผิดได้ทิฏฐิ ดังนั้นก็ต้องไปดูว่าสักกายทิฏฐินั้นพระโสดาบันที่แตะเนี่ยแตะคืออะไร มีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงนี้เรียกว่าสัทธานุสารี นะ อ่านี่ ดังนั้นนี้คือนิยามของ อ่าสักกายทิฏฐิว่า มีความเชื่อน้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง อ่านี่แตะละแตะโสดาบันละ ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ เห็นนะ จิตเขาเนี่ยเข้าสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง เห็นนะ เข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ และคนคนนี้ไม่ควรที่จะตายก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล นี่แหละเป็นนิยามศัพท์ของคำว่าสักกายทิฏฐิเลย นะ หรือทำหกประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสารี คุณสมบัติเหมือนกัน เข้าใจไหมอ่านี่แหละ
ศัพท์วิชาการเริ่มงงแล้ว
ปฏิ ไม่มีอะไรวิชาการ มันคือตัวเราของเรา นะ ทิฏฐิคือความเห็นตรงๆนะสักกายะก็คือความถือว่าตัวตนในส่วนของความเห็น แค่นั้นเองเข้าใจไหมอ่า
และอีกสองตัวครับ
อีกสองตัวคือ
ศีลพัตตปรามาสครับ
ศีลปตปรามาส
ครับ
ศีลพรตต้องรู้จักคำว่าศีล คำว่าพรตนะ นะ ศีลปตะศีลพรตเนี่ยความลูบคลำในศีลพรตศีลปตะปรามาสนะความลูบคลำในศีลพรต ศีลพรตอันไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ดังนั้นคำว่าศีลพรตเนี่ยข้อประพฤติกายกับวาจา นะ กายกับวาจาที่มันไม่ได้เป็นไปเพื่อนิพพาน โยมเอากายมาก้มกราบกองไฟ เอากายเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็น เอากายมาจับ หญ้าสดสีเขียวทุกเช้า จับน้ำโคไมสดเอาน้ำโคไมสดละเป็นวัตละไหม เอากายไปทำไหมเอาวาจาไปทำไหม นะนั่นน่ะ ศีลปตปรามาสนั้นเป็นไปเพื่อนิพพานไหมไม่ได้เป็น ข้อปฏิบัติแบบนี้จะไม่มีในโสดาบัน เพราะโสดาบันรู้แล้วว่า ไม่ได้เป็นหนทางเพื่อการหลุดพ้นเพื่อความบริสุทธิ์แห่ง สัตว์ทั้งหลาย ทำไปก็ไม่หลุด พ้นจากความแก่เจ็บตายไปได้ เกี่ยวอะไรกับความแก่เจ็บตายยังมีความแก่เจ็บตายอยู่เหมือนเดิม จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิ จึงยังมีทิฏฐิที่ผิดอยู่แต่โสดาบันสมบูรณ์ด้วยทิฏฐิความเห็นนั้นถูกต้องแล้ว เข้าใจไหมรู้ชัดเส้นทางละเส้นทางมรรคหรือปฏิปทามรรคคือเส้นทางปฏิปทาคือเครื่องดำเนินชีวิต ของโสดาบันชัดเจน ดังนั้นโสดาบันจะไม่ลูบคลำ จะไม่ลังเล ไม่สงสัย ความลังเลสงสัยคือวิจิกิจฉามันก็จะหมดไปด้วย เมื่อวิจิกิจฉาหมด การที่จะเอากายเอาวาจาไปทำผิดตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง การปฏิบัติตามสมณพราหมณ์เหล่าอื่นต้องมีการกระทำเป็นวัตระ จึงเรียกว่าวัตตโกตูหละมงคล เป็นวัดเป็นวัตระ นะของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น เข้าใจไหม ศัพท์เนี่ยตรงๆเป๊ะๆเลย นะ
สรุปว่า ไม่พระโสดาบันคือละการถือศีลแบบไม่เข้าท่าแต่มาถือศีลของ
ถูกต้องใช่ประมาณนั้นน่ะประมาณนั้นเออ
พระพุทธศาสนา
แบบไม่เข้าท่านั่นแหละ
แล้วถือศีลของพุทธศาสนาแล้วต้องตั้งจิตให้ตรงด้วยใช่ไหมครับว่าเป็นไปเพื่อสมาธิเพื่อนิพพาน
ใช่
ไม่ใช่เพื่อว่ารอรวยอะไรว่า
ใช่ ใช่อันนั้นก็เรียกว่าอย่างเนื่องด้วยอาสวะเช่นโยมรักษาศีลห้าโอ้ยฉันจะได้มีผิวพรรณงามฉันจะได้สวยนะอันนี้อันเนื่องด้วยบุญและบาปยังเป็นไปพร้อมเพื่อ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อาสวะอุปธิทุกอย่างเลยก็จะแล้วแต่ผู้เจ้าจะบรรยายแตกลูกออกไปใช่ไหม อ่าอันนั้นก็เป็นส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งขันธ์นั่นเป็นเบื้องต้น นะแต่ถ้าเพื่อการหลุดพ้นก็คืออริยะ จะรักษาศีลห้าเพื่อหลุดพ้นละ นั้นสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะจึงมีสองส่วนส่วนเบื้องต้น ของปุถุชน กับส่วนของอริยะเข้าใจไหมอ่า
สุดท้ายแล้วครับ
อ่าฮะ
คำว่าสังขารในขันธ์ห้า ผมนึกภาพอ่ะนี่คือขันธ์ห้าประกอบด้วยรูป
อืม อืม
เวทนาสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์
อืม
สัญญาคือ memory ความจำได้
อืม อืม
แล้ววิญญาณก็คือการรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูก
อืมอืม
แต่สังขารนี่ผมแปลไม่ออกมันคือส่วนไหนครับ
สังขารความปรุงแต่ง มีประมาณมากโยมต้องรู้ก่อนว่ามันมีประมาณมากพูดยังไงก็ชนสังขารเยอะ อย่างเช่นอันหนึ่งต้องมีตัวอย่างเรื่อยๆนะเช่นความรู้สึกว่าพระเจ้าบอกสังขารเนี่ยปรุงแต่งวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณ ปรุงแต่งรูปโดยความเป็นรูป ปรุงแต่งเวทนาโดยความเป็นเวทนาปรุงแต่งสัญญาโดยความเป็นสัญญาปรุงแต่งตัวมันเองสังขารโดยความเป็นสังขาร สภาพธรรมที่ปรุงแต่งเนี่ยถูกเรียกว่าสังขารนะ เช่นปรุงแต่งเนี่ยวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณเขาจะรู้สึกว่าอัสมิตินี้เป็นนี้เป็นเรานี้มีอยู่ ฉันเป็นวิญญาณ ทั้งที่วิญญาณไม่ใช่ของฉัน ความสภาพความรู้สึกปรุงแต่งอย่างนี้นี้เป็นเรา อัสมิติ เป็นสังขารเกิดขึ้นแล้ว แก่สัตว์นั้นใช่ไหม สัตว์ผู้ยึดติดอวิชชาไม่รู้ไม่รู้ว่านี่ไม่ใช่เรา จากนั้นพอยึดไปแล้วว่าวิญญาณกับเราเป็นตัวเดียวกันวิญญาณไปเกาะอะไรก็ ยึดต่อปรุงแต่งต่อว่ารูปเป็นเรา รูปมีในเราเรามีในรูปรูปเป็นเราเราเป็นรูปนะเวทนามีในเราเรามีในเวทนา เนี่ย ยึดติดหมดเลยปรุงแต่งสร้างขึ้นมานะ ดังนั้นสังขารในพูดได้เยอะมากร่างกายนี้เรียกสังขารก็ถูก สังขารหรือเรียกอย่างว่าสังขตธรรม